ทวนไว้ มันดิ ล็อกครับไหม โอ้ย เอาทางพุ้นนะ
งูสิง งูสิง
เออ เดี๋ยวเอาไปเนี่ย
โอ้ มันอยู่ฮูเว้ย โอ้ ตัวใหญ่เติบแบบนี้นะ
ล็อกครับไหม
โอ้ มันมานำดินนะ ดินถมบ่ หรือมันอยู่ในฮู อยู่ในฮู
โอ้ มันมานำรถ
บ่ บ่ มันอยู่ในฮูนี่นะ
มันมาที่ดิน
เออ
โอ้ มีแต่ลิงนี่เด้
มันคือแต่ลิงเนาะ
โอ้ย สองตัวที่บ่
เดี๋ยว
ตัวเดียวอะ มาเถอะ
มันตัวใหญ่เนาะ
โอ้ สองตัวใหญ่เลยนะ
สองตัวที่
ตัวเดียว
จับนี้ จับนี้ เข้ามาแล้วมีหน้า
จิ้มดิ จิ้มดิ บ่ บ่
งูสิง งูสิง
ฮะ
งูสิง
อ้าว รถเหยียบ มันรถเหยียบมาอยู่นี่เนาะ
เออ มันถมแต่มื้อวานนี่พุ้นนะ
แล้ววันนี้หัวมันขึ้นมาวะ
เออ
ฮะ เฮ้ย รถกูก็เหยียบมานี่ สองตัว เดี๋ยว
ห่างมาเลย
เอามาได้ไหม
สอง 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 โอ้ สอง สอง
โอ้ มีสอง มีสองโต สองโต
ฮะ
สอง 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 สอง
สองตัว
ฮู้อยู่ว่า
สองโต สองโต
สอง สอง
โอ้ ตัวยาวเลย
สอง สอง
ตัวหนึ่งขาว ตัวหนึ่งดำ
เออ แม่นละ
โอ้ย ยังว่าตัวเดียวกัน
โอ้ งูให้
เอาดึงเลยนะ
งูคือตัวหลอดมาเลย
เดี๋ยว หยุด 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 มันสิขาด
สอง สอง สอง
บ่ สอง สอง
โอ้ย จะไปสับโตไปไหน
คนละสีก่อน
เอายางแล้ว เอายางแล้ว
เดี๋ยวแค่ห่างมันเนาะ
ห่างนะ
มันอยู่สานี่แหละ ขึ้นมาได้ไหม
โอ้ ห่าง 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 ห่าง
มันก็ดึงบ่ออกนะ
โอ้ มันยาว
ได้ไหม กินได้ไหม มันเป็นแม่ปลาย โอ้ย ไปสับ
กว้างไงเด้ หัวดิ้นกระด้างกระด้างจะบืนออกมา มันไม่ลอกคราบ แต่ว่ามันเต็งขึ้นมาเนี่ย
เหยียบมาเลย เอาเหยียบมา